สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวนะครับ Honda Civic Eg B16A เกียร์ธรรมดา แต่งแนว EG6 ครับ คันนี้ของแต่งแท้ทั้งคัน แค่ของแต่งก็ ราคาท่วมแล้วของแต่ง ไฟตัดหมอกแท้ครับ ลิ้น SAR ครับ สีขาวเป็นขาวไทอาร์ครับ ผมให้ดูรอบคันก่อน ไฟท้ายเป็นขาวแดง ท่อสปูล แก๊ปหลังไฟยาวครับ คันนี้ล้อ Mugen แล้วก็ยางtoyo R888 ครับ เบิกใหม่ครับยางปี 2021 ล้อยางอันนี้ก็น่าประมาณ 60,000 ได้ครับ ยางเบิกใหม่ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท เนียนมากครับคันนี้ ขาวเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยกลับสี ซอกเดิม ภายในคันนี้จะเป็นกระสอบม่วงนะครับ ครบชุดครับ จะมีเบาะหน้ากระสอบม่วงแล้วก็แผงประตูกระสอบม่วงครับ เบาะหลังก็เป็นกระสอบม่วง พวงมาลัยโมโม่แท้ครับ ไมล์180ตัวนอก กระจกเป็นไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ปกติ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ EG6 แล้วครับพรมก็เป็น EG6 ครับ ครบ เบาะหลังสามารถพับได้ครับปรับนอนได้แล้วก็มีกล่องหลังไว้ใส่ของครับ สภาพถือว่าภายในคันนี้ถือว่าดี ถือว่าสวยเลยครับ บอดี้เป็นขาวเดิมโรงงานเลยครับซอกเดิมเลย บอดี้สวยมาก เครื่องยนต์คันนี้เป็น B16A ครับ ตรงรุ่น EG6 ของตัวญี่ปุ่นเพิ่งวางใหม่ๆครับ เครื่องไม่มีเยิ้ม header เป็น B16B ครับ หม้อน้ำมีเนียม สายหม้อน้ำครับแซมโก้ รางหัวฉีด AEM คันนี้เป็นลิ้นแต่งครับ ลิ้น 70 แล้ว แล้วก็มีกองงูครับ บอดี้คันนี้เป็นขาวเดิมจากโรงงานครับ ซอกไม่เคยทำห้องเครื่องไม่เคยทำสีครับ บอดี้สวยมากคันนี้ เพจอยู่ครบครับ โช้คเป็น Tein นะครับ Monoflex ห้องเครื่องถือว่าสวยมากครับคันนี้ เดิมๆเรียบๆ ขับใช้งานได้ทุกวันครับคันนี้ ใครที่สนใจรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 259,000 บาทครับ ของแต่งก็เป็นแสนแล้วครับคันนี้ ไม่รวมตัวรถ คุ้มมาก เบอร์โทร 086-972-0086 ครับ Race_Car_Auto_Shop ครับ ดูรถได้นนทบุรีบางบัวทองครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพจ Race_Car_Auto_Shop แล้วก็ YouTube Race_Car_Auto_Shop ขอบคุณครับ